ชวนเปิดมุมมองจากภาคเอกชนในเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฟังมุมมองของคุณธนิตโสรัตน์รองประธานสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการค้าอุตสาหกรรมไทย ตอนนี้ท่านอยู่กับเราในรายการแล้วนะคะ ไปสวัสดีคุณธนิตพูดคุยกันเลยค่ะ คุณธนิตคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแอดนงนาถนะครับ
สวัสดีค่ะคุณธนิตคะค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะตอนนี้ชวนคุยเลยแล้วกันนะคะ มุมมองของคุณธนิตค่ะ
ครับ
เรื่องการจัดตั้งรัฐบาล ล่าสุดนี้ก็มีการ แย่งชิงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรกันละค่ะ ดรธนิตมองยังไงคะว่าการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยจะเป็นไปยังไงจะเริ่มสะดุดไหม
ก็ มันก็ไม่ใช่ง่ายนะผมก็มองเห็นตั้งแต่ต้นแล้วว่า
ค่ะ
เออสองพรรคเนี่ย ดูเหมือนกับเขาอุดมการณ์ใกล้เคียงกันแต่ก็ไม่เหมือนกันใช่ไหม นะครับ
อืม
อันก้าวไกลเขาก็ มีความเป็น พรรคก้าวหน้า แบบ
อืม
ลิเบอรัลเสรีนิยม นะขณะที่เพื่อไทยเนี่ยเขาก็
ค่ะ
ไม่ใช่อนุรักษ์นิยมนะจริงๆเขาก็เป็นอนุรักษ์นิยมในแบบของเขาเพราะฉะนั้น
ค่ะ
สองพรรคเนี่ยเขาก็มีความแตกต่างกันคุณดูหน้าตาดิใช่ไหมพรรคเพื่อไทยก็รุ่นผมเนี่ย ใช่ไหมกับอีกพรรคหนึ่งเนี่ยใช่ไหมอายุเฉลี่ยก็สามสิบกว่าๆสามสิบห้าอะไรอย่างเงี้ยนะ
<laughs> ค่ะ
ไอ้ตรงเนี้ยมันก็จูนกันยากอยู่แล้ว นะมันก็จูนกันยากอยู่แล้วแต่ว่า
อืม อืม
มันก็เป็นวิธีของสังคมไทยนะเดี๋ยวนี้เราก็ทุกเจนมันต้องอยู่ด้วยกันได้นั้น โดยมุมมองของผมเนี่ยก็เราก็ไม่เห็นนักการเมืองหรือว่าไม่ได้ผู้วิพากษ์วิจารณ์การเมือง
ค่ะ
แต่ว่าเราก็อยู่กับเราก็เห็นมานานไงด้วยอายุเราเห็นมานานแล้วก็มีเพื่อนเป็นสส
ค่ะ
เป็นนักการเมือง ก็คงไม่ง่ายนะวันนี้ผมยังไม่ไม่ชัดว่าจะเป็นยังไงเพราะว่านักการเมืองเก่าๆเนี่ย
อืม อืม
เขาก็เก๋าอ่ะใช่ไหม อะไรที่เห็นก็ไม่เราก็ไม่ใช่เป็นแบบนั้นนะที่พูดก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นอย่างที่พูดนะเพราะในการเมืองเนี่ยพอดีผมจบทางรัฐศาสตร์การเมืองมาเนี่ยเขา
ค่ะ อ่าใช่ค่ะคุณธนิตเรียนรัฐศาสตร์การเมืองอ่ะน่าจะมองได้แหลมคมเลยนะคะ
ว่ากันด้วยเรื่องของ อ่า เรื่องของปฏิสัมพันธ์เชิงอำนาจใช่ไหม
ค่ะ
การเมืองคือเรื่องการแข่งขัน นะเขาก็ผ่านมาเลือกตั้งแข่งขัน
ค่ะ
ตอนนี้มาอยู่การช่วงชิง ใช่ไหมแข่งขันเสร็จก็ช่วงชิง
อืม
ที่จะได้อำนาจทางการเมือง
อืม
นะครับคราวนี้จากช่วงชิงแล้วเนี่ยที่สุดแล้วเนี่ยมันก็ต้องแบ่งปันผลประโยชน์เพราะการเมือง เป็นเรื่องของผลประโยชน์
ใช่ค่ะก็บอกว่าการเมืองคือเรื่องของ
อันนี้คุณบอกว่าการเมือง
interest group นะจาก
ใช่ใช่ถ้าคุณถ้าใครเป็นนักการเมือง
เรื่อง
แล้วคุณบอกว่าคุณไม่เอาผลประโยชน์อันนี้คุณต้องกลับไปดู
ไม่จริง ไม่จริงใช่ไหม
พลาโตใช่ไหมคุณพลาโตอริสโตเติลอะไรก็พูดมาตั้ง สองพัน กว่าปีแล้วนะ
ใช่ค่ะค่ะ
ใช่ไหมไอ้การเมืองมันคือเรื่องของผลประโยชน์คือเรื่องของการช่วงชิงอำนาจของรัฐนะในระดับตั้งแต่ระดับท้องถิ่นไปจนถึงระดับ ประเทศเนี่ยใช่ไหมช่วงชิงแล้วก็เอานโยบายของคุณเนี่ย ของพรรคเนี่ยมาเป็นนโยบายสาธารณะ
อ่าฮะ
ใช่ไหมแล้วก็มันก็มีผลประโยชน์เห็นไหมงั้น
ค่ะ อืม
งั้นการเมืองเป็นเรื่องของผลประโยชน์อันนี้มันชัดเจนนะตอนนี้เขาก็แข่งขันช่วงชิง แบ่งปันเนี่ยวันนี้เราคนดูเนี่ยก็อย่าไปคิดในหน้าที่เขาออกมาพูดพูดแล้วเป็นแบบนี้นะเราต้องดูข้างหลังเขา
อ่าฮะ
ว่าเป็นยังไง
คุณธนิตคุณธนิตมองเห็นข้างหลังไหมฮะตอนนี้ <laughs> เป็นยังไง ค่ะ
ผมก็มีเพื่อนอยู่ในการเมืองอ่ะก็บางทีก็คุยคุยกันมั่งเราเรียนบปอเก่าไงสิบบปอก็เพื่อนกัน
แวดวง ค่ะ
มีนักการเมืองมีวุฒิอะไรวุฒิสมาชิกอะไรก็มีเพื่อนหมดอ่ะ นะครับ
ค่ะ
ก็ ก็ยังไม่แน่นะ ก็ยังไม่ชัดเจน นะครับนั้นมันก็มีเรื่องของเจ้าของพรรคตัวจริงอีกผมเป็นผมเป็นเจ้าของบริษัทอ่ะผมรู้ นะผู้จัดการลูกน้องผมไปพูดแต่ก็เรื่องนึงแต่แต่ผม
จะ เอ๊ะจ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 ะมี
ผมคิดอีกแบบนึง
จะจะมีผนวกกิจการพรรคกันไหม
อ่า ใช่ใช่ก็เราจะเจรจาการค้าบางทีก็ส่งระดับรองๆเราไปใหญ่ๆทั้งนั้นน่ะใช่ไหมเป็นผู้อำนวยการมั่งกรรมการมั่งอะไรไปไปเจรจาแต่ว่าเราคิดของเราอีกแบบหนึ่งอยู่แล้ว
อ่าฮะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เราคิดตัวเราอยู่บางทีเราต่อสายคุยกันเท่าแก่แต่เท่าแก่เรียบร้อยลูกน้องยังเจรจาทะเลาะกันอยู่เลย
ค่ะ
นะ
เออ
อ่าแต่ตัวเบอร์หนึ่งตัวเบอร์หนึ่งเนี่ยเขามีผลประโยชน์ร่วมไงแต่ว่าถ้าก้าวไกลอาจจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะเขามีอุดมการณ์นะอันนี้อาจจะแต่ว่าอุดมการณ์บางที
อืม
มันคือบางทีอะไรที่เราแรงเกินไปเนี่ยแล้วเราไม่ลอมชอมนะอันนี้ผมคิดว่าถ้า ไม่รู้จะสอนเขาได้หรือเปล่านะไม่ไม่สอนดีกว่าเราพูดเราแลกเปลี่ยนกัน
ไม่ เอาไม่เชิงเอาเอาเป็นว่าเหมือนให้ให้ข้อคิด
เออเราแลกเปลี่ยนคุณอีทกันแล้วกัน
ค่ะ
ว่า เรื่องของการเมืองก็ดีเรื่องของธุรกิจก็ดีเวลาเจรจาธุรกิจจะไปควบรวมจะไปลงทุนกับอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการรอมชอม นะ
อ่าฮะ
การ ยืดหยุ่นก็บอกแล้วไงแข่งขันช่วงชิงแบ่งปันไง
ประนีประนอม อ๋อ
ใช่ไหมงั้นบางที
ค่ะ
การที่เราคิดอะไรเนี่ยมันมันยาวมากนะ ยาวก้าวหน้าไปเร็วกว่าความคิดของประชาชน
อ่าฮะ
นะประชาชนเขาก็แบ่งเป็นหลายกลุ่ม นะ
ค่ะ
อนุรักษ์ก็มีก้าวหน้าอย่างคุณก็มีใช่ไหมมันคือการการลอมชอมกันไม่งั้นเนี่ย นะคุณน่ะจะสะดุดขาตัวเองแล้วล้มไปยังไม่ทันเดินเลย
อ๋อ โอเคเลยเนาะ
มันมีได้มีเสียเออมันคือการ
เออ
trade off ไงมันถึงมีภาษาอังกฤษว่า trade off ว่าแลกเปลี่ยน
อ่าอ่าอ่าอันนี้อันนี้ประสบการณ์นะที่่เรียกว่าสั่งสมมาเป็นเวลานานคุณธนิตมองแบบนี้เลยนะว่าเอ๊ะมันจะสะดุดขาตัวเอง
นะ ใช ใช่ยังไม่ทันเดินเลยหกเขาล้มละเหมือนเด็กไอ้ที่เราเห็นเด็กๆใช่ไหม
ซะก่อน เออ
นะโอ้เขาคิดว่าเก่งเดินเออเดินไปหกเขาล้มแล้วยังไม่ทันไปไหนร้องไห้แงละ
อ่ะ อยากจะวิ่งเร็ว
ใช่ไหม
ๆ
ตอนนี้มันคือบางทีมันต้องมีเสียมีได้
เออ
มันต้องมีเสียมีได้ใช่ไหม
ค่ะ
บางทีผมลงทุนหุ้นเนี่ยเราอยากจะเป็นเป็นประธานเนี่ย นะแต่บางทีเป็นไม่ได้ ทั้งทั้งที่เราถือหุ้นใหญ่กว่าเห็นไหมมันคือบางทีเราก็ต้องยอมให้คนถือหุ้นน้อยกว่าขึ้นมาเป็นประธานเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราสามารถไปทำการไอ้ธุรกิจนั้นมันจะเอื้อกับบริษัทของเราอีกบริษัทหนึ่ง
อ่ะ อืม อืม อืม
อ่าใช่ไหมเห็นนะบางที
อย่ามองไปที่แบบว่ามันตรงแนวอย่างเดียว
เราไปหวัง ได้ อันนี้ เอาธุรกิจมาแชร์เหมือนกันธุรกิจก็ไม่ได้ต่างการเมืองนะมันคือช่วงชิงแข่งขันช่วงชิงแบ่งปันเห็นไหม
อืม ค่ะ
นะครับ
อ่าฮะ ค่ะค่ะเออนี่ก็เรียกว่าวันนี้เป็นการให้ข้อคิดนะสำหรับนักการเมืองรุ่นใหม่โอเคล่ะมีอุดมการณ์นะคะแต่ว่าก็ได้ว่ามันต้องมีลูกล่อลูกชนมีการประนีประนอม
เออบางทีมันเร็วไปคนก้าวคนคนคิดตามไม่ทันในนี้ระวังนะ
คนติดตามไม่ทันคนตามไม่ทัน
คนคิดตามคิดตามไม่ทัน
เออคนตามไม่ทันมันก็เหมือนว่าตัวเองไปไกลแล้วเนี่ยทิ้งไว้ข้างหลัง
คนตามไม่ทันคุณ ใช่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 
แล้ว เขาก็อืมไม่ไม่ยังไงทีนี้
ใช่ใช่
คุณนิดมองว่าถ้าเกิดตั้งรัฐบาลแบบไม่ไม่ราบรื่นอาจจะมีการสะดุด มีข้อกังวลอะไรบ้างในฐานะตัวแทนภาคเอกชนค่ะ
คือในแง่ของเอกชนเนี่ยเราที่ไม่ใฝ่ กับคือเอกชนมันก็มีจิตใจเรื่องเรื่องชอบไม่ชอบพรรคไหนนะแต่เอกชนเนื่องจากเราเป็นภาคธุรกิจเนี่ยเราไป
ค่ะ
ไปเปิดหน้าชอบกับไม่ชอบใครไม่ได้เพราะเราต้องอยู่กับทุกพรรค ที่ที่ที่เข้ามาให้ได้ใช่ไหม
ค่ะ
ให้ได้เพราะฉะนั้นผมคิดว่าที่เราอยากเห็นก็คือว่าเราอยากได้รัฐบาลที่เข้าเร็วหน่อย เพราะว่าตรงนี้ถึงจะมีรักษาการแต่รักษาการเนี่ยเขาก็ทำอะไรมากไม่ได้เพราะว่า
อืม
หนึ่งราชการเขารู้ว่า อยู่คงอยู่ไม่ยาวหรอกเพราะว่าเสียงของคุณไม่ได้มากยังไงคุณ
อืม
จะดิ้นรนยังไงเนี่ยโอกาสคุณตอบไม่ได้ถ้าคุณเป็นราชการน่ะคุณก็เข้าเกียร์ว่างไว้ใช่ไหม รอนายใหม่ละ ต้องไหมไอ้ไอ้เข้าเกียร์ว่างนี่เหนื่อยใช่ไหมคุณจะไปทำตามคำสั่งอะไรเขามากก็ไม่ได้เพราะเดี๋ยวคนใหม่มาเขาไม่เอา
ค่ะ ค่ะ
นะคุณก็จะเดือดร้อนไปด้วยนะพวกระดับอธิบดีปลัด
อ่าฮะ อันนี้อันนี้ถือว่าเป็นเป็นเป็นธรรมชาติของการทำงานในหน่วยงาน
ธรรมชาติเออการเปลี่ยนน้ำอ่ะใช่ไหมเปลี่ยนน้ำพวกราชการประจำเขารู้ไงใช่ไหม
อ่า ค่ะ
นะนายใหม่มาแน่นอนเพราะว่าเสียงมันบอกอ่ะเออถ้าคนเก่าก็เสียงยังสูงสูงมากๆนะอันนี้มีลุ้นเขาก็อีกอีกแบบหนึ่งแต่ตอนนี้เสียงมันห่างเยอะไง
อ่า ค่ะ อ่า
มันห่างเยอะเขารู้ว่าโอกาสลุ้นลุ้นยาก
ค่ะ
ลุ้นยากงั้นเขาเกียร์ว่างดีกว่านะ
อืม อืม
เป็นเกียร์ว่างดีกว่าใช่ไหมแล้วก็
อืม
เองก็ประมาณเขาก็ใช้ใจจำกัดรัฐบาลปัจจุบันที่เขารักษาการเนี่ยนะดังนั้นที่บอกว่าจะรักษาการได้ยาวๆเนี่ย
ค่ะ
ประเทศเสียหายนะ
โอ้
ประเทศเสียหายการลงทุนไม่มาแน่นอน
ไม่ควร ไม่ไม่ไม่ควรทำรักษาการยาวๆไม่ควรใช่ไหมคะ
มันมันไม่ควรไม่มีที่ไหนก็ทำเพราะเขาไม่รู้ว่าใครจะมาแล้วคุณคุณก็มีอำนาจอยู่แค่นี้
อ่าฮะ
ใช่ไหมการใช้งบประมาณและการลงทุนเนี่ยเขาก็ต้องดูหน้าตาคนที่เขาจะมาเจรจา นะดูเรื่องของทิศทางลงทุนมากลงทุนน้อยมันเหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นมันเกิดเรื่องที่ผมพูดเสมอว่าสุญญากาศไงมันเกิดช่องว่าง
อืม อืม
มันเกิดช่องว่างใช่ไหมอย่าไปบอกว่าเอ้ยรักษาการได้ตลอดเป็นปีอันนี้
อืม
มันมันประเทศเสียหายนะอันนี้พูดพูดตรงมันตรงไปตรงมา
อืม อ่าอ่าอันนี้อันนี้อันนี้ไม่ควรทำอ่าค่ะ
นะ นั้นเราก็อยากได้อะไรที่ที่มาอย่าให้สะดุดนะแล้วก็ต้องมีเสถียรภาพมาแล้วเปลี่ยนบ่อยๆคุณเล่นการเมืองจนเศรษฐกิจมันพังประเทศมันจะพังด้วยใช่ไหมไปคิดรับเปราะบางนะครับ
อืม
ประเทศไทยเนี่ยผมอยู่ในภาคเศรษฐกิจเนี่ยผมรู้จริงว่าเราไม่ได้เข้มแข็งอย่างที่คิดนะเรามีกลุ่มใหญ่ๆที่เราดูเหมือนกับภาพใหญ่ๆเนี่ยเชื่อไหมบริษัทมหาชนเนี่ย นะครับมีประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย บริษัทเองนะ
ค่ะ
เรามีสถานประกอบการ
ใช่
แปด แปดจุดห้า แสนรายอ่ะ
อืมที่เหลือเป็นเอสพี
จดทะเบียนกับกระทรวงพาณิชย์เนี่ย
อืม
ใช่แต่คุณมีไอ้ธุรกิจใหญ่ๆในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าบริษัทเองนะประมาณหนึ่งพันสี่ร้อย
อืม
บริษัทเองเนี่ยแต่เราไปไปเทให้เหมือนกับประเทศไทยเนี่ยไอ้
อืม
หนึ่งพันสี่ร้อย บริษัทนี่คือประเทศไทย มันแข็งแรงทั้งนั้นเข้มแข็งใหญ่โตเป็นดิจิทัลแต่แต่ไอ้ที่ใหญ่แปดแสนกว่ารายเนี่ย
อืม
มันยังเป็นกลุ่มเล็กๆ เอส เอ็ม อี สักเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เห็นไหม
ค่ะมีเป็นล้านล้านรายนะคะ
ใช่ไหม
เอส เอ็ม อี หลายล้าน
คืออันนี้เท่าเท่าที่จดทะเบียนกระทรวงพาณิชย์นะ
อืม
ตัวเลขของกระทรวงพาณิชย์เลยใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ไหมมันเราก็อยากได้รัฐบาลที่เขามี เอาทีมงานมืออาชีพมาคุณเล่นการเมืองเรื่องของคุณแต่ว่าทีมงานมืออาชีพเนี่ยคุณต้องเข้ามา
ค่ะ อ่ะ
กระทรวง สำคัญสำคัญซึ่งการคลังอย่างเงี้ยผมไม่รู้จักใครเลยนะที่พูดที่เขามาออกว่าใครจะเป็นเนี่ย นะแต่ผมมองอย่าง
ตอนนี้มี ตอนนี้มีมีมีเหมือนเขาเรียกอะไรเป็นจะเรียกว่าแคนดิเดตไหมคะรัฐมนตรีคลัง
มันไม่มีแคนดิเดตหรอกแต่หมายความว่า
สองค่ะ
เราเราไม่มีคนในดวงใจเดี๋ยวมันจะเป็นไบอัสไง
ค่ะ เออค่ะ
อคติแต่เราเรามองว่ากระทรวงการคลังไม่ได้แค่เชียร์ของพรรคใดพรรคหนึ่งมานั่งแล้วมาดูจะใช้จ่ายงบเงินเงินอะไรนโยบายของคุณเองมันไม่ใช่มันไม่ใช่กระทรวงแคชเชียร์
ค่ะ
ผมเห็นมีมีสัมภาษณ์กันบอกด้วยเจ้าแล้วจำเป็นที่ต้องมาดูกระทรวงนี้
อ่า มันต้อง ต้องต้องต้องเป็นยังไงคะหมายถึงว่าคนที่จะเป็นรัฐมนตรีคลังได้เนี่ยหมายถึงว่าตัว
ไม่ดู คลังของประเทศไงคุณต้องกำกับธนาคารแห่งประเทศไทยอ่ะ
อืมค่ะ
คุณต้องดูเงินทุนสำรองของประเทศเลยนะ
อืมอืม
ใช่ไหม ธนาคารแห่งประเทศไทยนี่ดูแลธนาคารทั้งระบบอีกทีหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
ดูแลเรื่องการเงินการคลัง ใช่ไหมดูเรื่องของการเก็บภาษีดูเรื่องโอ้มันเยอะแยะไปหมดอ่ะมันไม่ใช่แคชเชียร์
ค่ะ
มันไม่ใช่แคชเชียร์วันนี้เราเหมือนกับกระทรวงการคลังเห็นเขาพูดพูดกันนะนะออกมาสัมภาษณ์บอกต้องมาดูเดี๋ยวจะได้มาผลักดันนโยบาย
<laughs>
ของพรรคการเมืองนั้นที่คุณกำลังมองว่าคุณจะเป็นแคชเชียร์นะ
อ๋อ เออ
กระทรวงคลังมันดูเรื่องของความน่าเชื่อถือคุณดูในประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยคนใช่ไหมอเมริกาเนี่ยนะเจนเน็ตเจนเน็ตอะไรเนี่ยใช่ไหมเป็นเศษเก่าด้วยครับเออเจนเส้นอะไรเนี่ยใช่ไหม
เป็นเดี๋ยวเล่นค่ะ ค่ะค่ะ
มาเป็น มาเป็นคลังฝรั่งเศสเนี่ย รัฐมนตรีอาจจะหนุ่มนะมาครองแต่คุณไปดูเมื่อปีคลังถึงงักเลย
โอ้โห เหมือนแบบว่าเขาแบบข้ามวอร์ดในวงการแบบเป็น
ครู
อ่า
คุณเดินก้าวผิดไปนิดเดียวเนี่ยล่มจมเลยนะ
ใช่ใช่
คุณจำปีสี่สิบได้ไหมที่ต้มยำกุ้งเนี่ยใช่ไหม เห็นไหมเดินผิดนิดนึงเนี่ยล่มจมผมเนี่ยต้องไปบวชเลยนะ
เออ หมายถึงรัฐมนตรีรัฐมนตรีครั้งนี้ไม่ต้องการมือใหม่ใช่ไหมต้อง
ผม ผมไม่ได้บอกเขาผิดนะเดี๋ยวมีปัญหาแต่ผมบอกว่า คุณดูปีสี่สิบแล้วกันเห็นไหมเดินก้าวผิดนิดเดียวเนี่ยใช่ไหมประเทศล่มจมเลยใช่ไหม
ค่ะ เออ ใช่
อีกกระทรวงหนึ่งเนี่ยสำคัญคือต่างประเทศ
ต้มยำกุ้งวิกฤตต้มยำกุ้ง อืม
กระทรวงต่างประเทศเนี่ยมันไม่ใช่คนพูดอังกฤษเก่งนะ ใช่ไหมใครๆก็พูดได้คนเรียนหนังสือคุณลูกชายผมอยู่เมืองไทยพูดไม่เก่งส่งไปเมืองนอกเนี่ยมันกลับมาปลอเลยใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมแต่ว่ามันเราต้องเราอยู่ใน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 ภาคีที่อยู่ในเหมือนกับอะไรนะ
ค่ะ
เราอยู่ในเขาควายอ่ะอเมริกากับจีนมันกัดกันอ่ะ
ค่ะ อืม
ใช่ไหมทุกคนจะเอาประเทศไทยอ่ะคุณเห็นไหม
ทะเลาะกัน
เอาไทยเป็นพวกอ่ะอันนี้เรื่องคุณดูแลไม่ดีเนี่ยอันนี้เหนื่อยนะ
อืม อืม ค่ะ
ใช่ไหมใช่ไหมแล้วจีนก็ลูกค้าใหญ่อเมริกาก็ลูกค้าใหญ่ ใช่ไหมเพราะคุณต้อง balance เขาให้ดีเอออันนี้
ตลาดใหญ่ทั้งคู่เป็นคู่ค้าสำคัญทั้งคู่อืม
ใช่แล้วมันหลายๆเรื่องมันไม่ใช่พูดอังกฤษเก่งนะพูดเก่งไปเนี่ยนะอันตรายนะ เพราะในเวทีระหว่างประเทศพอดีผมไปเคยไปสมัยอยู่สภาอุตสาหกรรมเนี่ยผมมีโอกาสเดินทางไปเจรจากับกระทรวงพาณิชย์อะไรพวกเนี้ยนะ
ค่ะ
นะเขาบอกผมเองเลยนะพอดีได้เคยเห็นทูต พูดเป็นเนี่ยไม่อย่าพูดต้องพูดไทย เพราะว่าคุณไปพูดอังกฤษเราไม่รู้ว่า เราพูดแล้วมันแปลได้หลายอย่างภาษาอังกฤษ
อ๋อค่ะ
คุณต้องพูดผ่านล่ามเพราะไม่ถูกคุณบอกล่ามผิด
ค่ะ เออเออเออ
ล่ามมันแปลผิดเห็นไหมเพราะฉะนั้น
ค่ะ มันต้องมีมีเขาเรียกอะไรนะมีลูกเล่นลูกล่อลูกชนนะอ่า
คุณจะไป ใช่ถ้าในเวทีระหว่างประเทศคุณสังเกตดูนะเขาใช้ล่ามกันทั้งทั้งที่พูดภาษาอังกฤษเป็น
ค่ะ อ๋อ
พอคุณพูดอังกฤษไปคุณพูดแล้วเนี่ยมันตีความได้เยอะไง
อันนี้ ค่ะ อ่าฮะ
มันตีความได้เยอะใช่ไหมคุณผ่านล่ามไปดีที่สุดผ่านล่ามดีที่สุดนะครับ
อ่า อ่า
อันคำตอบผมคือ
อ่า
อยากได้รัฐบาลมาเร็วมีประสิทธิภาพเอาคนเก่งๆมามาดูแล
ค่ะ
นะครับ
คือนอกจากเก่งแล้วต้องแบบเหมือนมีประสบการณ์อย่างเช่นตำแหน่งใหญ่ๆตำแหน่งที่สำคัญต่อประเทศอย่างเช่นรัฐมนตรีคลังอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่กระทรวงพวกนี้บางทีเราลองตัดได้ไหมเอาคนนอกเก่งๆเข้าเข้ามาบางกระทรวงเนี่ยนะเป็นถือว่าเป็นโควต้ากลางร่วมกันใช่ไหมคุณเอาคนเก่งๆเข้ามานะเนี่ยอย่างผมยกตัวอย่างเนี่ยก็หลายหลายกระทรวงสำคัญนะ
อืม อ๋อ ผมไม่ได้ ตอนนี้ก็แย่งกันตอนนี้ตำแหน่งก็ไม่พอแล้วค่ะ
<laughs> อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งครับ
เออก็คิดสิ่งนั้นคืออย่างที่คุณธนิตพูดแต่แรกดรพูดแต่แรกว่ามันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ด้วยนะคะอ่าเรื่องของการเมืองเนี่ยมันก็เลยแบบเวลาที่จะออกเกมอะไรเนี่ยก็ต้องคำนึงถึงถึงกลุ่มตัวเองเหมือนกันนะคะในที่สุดแล้วเนี่ยถ้าเกิดรัฐบาลเปลี่ยนขั้วนะตอนนี้คือเรามองเรื่องขั้วเก่าขั้วใหม่ใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าถ้าเปลี่ยนขั้วใหม่มาสู่พรรคที่มีแนวคิดเสรีนิยม อ่าดูจาก เอ็ม โอ ยู ยี่สิบสาม ข้อแล้วก็เห็นนะภาคเอกชนมีความกังวลในประเด็นประเด็นไหนบ้างคะ จะเป็นเสรีนิยมและจะเป็นขั้วใหม่ ค่ะ
คือตอนนี้เราเดาไม่ออกนะเพราะว่า การเมืองรอบนี้เนี่ยพรรคที่เขาได้คะแนนเบอร์หนึ่งเบอร์สองมันมันมันน้อยมากอะห่างกันสิบสิบสิบเสียงเนี่ยมันถือว่าน้อยมาก
ค่ะ
ใช่ไหม เออ มันไม่ไม่เหมือนกันในอดีตอดีตเนี่ยจะเป็นพรรคอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเรารู้ว่าเขาคืออนุรักษ์ไม่ไม่ชอบเปลี่ยนแปลง
อืม
ไม่ชอบเปลี่ยนแปลง ใช่ไหมมันอะไรมันจะเหมือนเดิมหมด
ค่ะ
นะหลับตาเห็นภาพนะเป็นกระทรวงนั้นคุณจะทำแบบนี้กระตุ้นเศรษฐกิจทำแบบนั้นแบบนี้ไม่ยุ่งนู่นไม่ยุ่งนี่ใช่ไหมขึ้นค่าจ้างก็ก็ยังไงก็ต้องดูภาคธุรกิจด้วยนะแต่คราวนี้เรามาเจอพรรคอย่างพรรคก้าวก้าวไกลเนี่ย
อืม
เขาเสรีนิยม liberal เราไม่เคยเจอพรรคที่มี liberal เมืองไทยไม่เคยมีในอดีตนะ
อืม
จะเคยมีชื่อพรรคสังคมอะไรก็แล้วแต่แต่ไม่ใช่เป็น
แต่ว่าเป็นแค่พรรคเล็กๆเองอันนี้คือมาใหญ่
มันใช่ใช่ใช่เพราะในที่ผ่านมา
ค่ะ
ยี่สิบ ปีเนี่ยอนุรักษ์หมดเป็นการสู้กันระหว่าง ขั้วอนุรักษ์นิยมหมด
ค่ะ
conservative ทั้งทั้งหมดเลยสู้กันเองหมดใช่ไหมแต่งวดนี้เนี่ยมันมีอีกพรรคหนึ่งซึ่งเขาคิดออกนอกกรอบและเป็นคนหนุ่มสาวอันนี้ต้องเข้าใจนะ เป็นคนหนุ่มสาวเนี่ยเวลาเขาคิดอะไรก็คิด คิดยาวคิดใหม่ใช่ไหมเราไม่รู้เขาคิดอะไรอยู่ไง
ค่ะ อ่าฮะ
อ่าอันนี้เนี่ยเป็นจะบอกเป็นข้อกังวลนิดๆก็ได้ผมก็เชื่อว่านักลงทุนอะไรเขาก็จะมองนะว่าเขาจะเปลี่ยนอะไรอย่างที่มันพลิกเลยอ่ะ
อืม
turn down อ่ะ นะ up to down อ่ะนึกออกไหมมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนหมดซึ่ง เราก็ยังไม่เห็นภาพนี้อ่าอันนี้มันคือเราไม่เคยเห็นโจทย์นี้มาเก่าเลยอาจจะเห็น
อืม
เราเคยแต่รัฐมนตรีรุ่นผมหมดอ่ะ ใช่ไหมสังเกตไหมรุ่นผมหมดเรารู้พี่ขึ้นมาก็แบบนี้
<laughs> ค่ะ ต่อไปนี้จะเป็นรุ่นแต่ตอนนี้จะเป็นแบบ
อ่า
Gen X แล้วนะคะสามสิบสี่สิบ
เราอาจจะเจอคนทั้งสามสิบอ่ะใช่ไหม
อ่า
แต่คุณไอติมเนี่ยก็อายุน้อยๆเห็นไหมเราไม่รู้คนพวกนี้จะจะขึ้นมาแล้วเขาจะคิดแบบไหนไงบางที
ค่ะ
ลูกเราบางทีต้องทะเลาะกันแล้วความคิดไม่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 เหมือนกันบางทียังทะเลาะกันอยู่เลยใช่ไหมผม
เออ อืม
มีลูกมาทำงานในบริษัทผมด้วยเนี่ยบางทียังทียังเถียงกันเลยทีต้องตุ๊บโต๊ะเอออยู่หยุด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 
เออ มันก็แบบเหมือนมี generation gap เหมือนกันนะคะ
เราอย่างเงี้ย ใช่ใช่เราไม่รู้อันนี้อันนี้ก็บอกเป็นความกังวลเล็กๆแต่ก็ มันมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงอะนะมันเป็นยุคอีก
ค่ะ
generation แล้วนะ
อ่ะ
แต่ถ้าถามเมื่อกี้เอ๊ะคุณกังวลไหมเรามันไม่เคยเจอไงใช่ไหมถ้าเจออย่างคุณเออใช่ไหม
เออ ค่ะ
เอออย่าง
ไม่เคย นะมันกำลังเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่เรียกว่าถ้าเกิดว่าเขาได้จัดตั้งรัฐบาลจริงๆอะนะคะมันก็เป็นการเปลี่ยนขั้วมาสู่แนวคิดที่มีเสรีเสรีนิยมแม้ว่าแม้ว่าพรรคเพื่อไทยอาจจะดูกึ่งๆนะเพราะว่าก็ยังเป็นพรรคที่หลายความคิด
ใช่ใช่ ผมว่าเขาอนุรักษ์เลยแหละ เต็มท่านเลยเลย
นะคะค่ะ ค่ะค่ะอย่างนั้นมีเวลาให้คุณธนิตอีกสักหนึ่งนาทีอยากให้ฝากข้อคิดหน่อยกับ กับผู้ที่กำลังเจรจากันอยู่เนี่ยหมายถึงว่าพรรคการเมืองต่างๆในฐานะที่เป็นนักธุรกิจอาวุโสเป็นผู้ที่มีประสบการณ์มากมายทุกๆด้านเลยค่ะ
ก็พรรคเพื่อไทยก็ดีพรรค ก้าวไกลก็ดีเนี่ยนะโดยเฉพาะพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาเขาให้โอกาสเขาให้โอกาสแล้วนะ ใช่ไหมท่วมท้นเลย ใช่ไหมก็ ต้อง ต้องเอาประชาชนเป็นตัวตั้ง
อืม
ใช่ไหมอย่าไปมองว่าประชาชนคือคนหนุ่มสาวทั้งหมด ประชาประเทศไทยมันมีหลายเจเนอเรชันยุคของผมเนี่ยเยอะหมดเราเป็นสังคมสูงวัยเพราะฉะนั้นเวลา
ค่ะ
มองอะไรไปเนี่ยผมบอกแล้วเนี่ย คือคุณคิดเร็วได้แต่คุณต้องคิดแบบให้เขาตามคุณทันด้วย
อืม
ใช่ไหมเพราะคนในสังคมมันมีหลายเจเนอเรชันราชการเนี่ยยิ่งหนักเลยนะ คนใหญ่ๆระดับบนเขาก็อายุมากๆทั้งนั้นเขาตามคุณไม่ได้นะนักการเมืองเขาตามคุณไม่ได้ที่เขาอยู่ในอีกขั้วหนึ่งเนี่ย ประเด็นก็คือว่าอะไรที่ลอมชอมได้ก็ควรจะลอมชอมเอาประเทศเป็นตัวตั้ง ไม่ใช่เอาอุดมการณ์ของคุณเอง เป็นตัวตั้งใช่ไหมประเทศไทยมันต้องเดินหน้าต่อเพราะฉะนั้นผมคิดว่า
ค่ะ
อย่าผมก็หวังว่าอย่าไปสะดุดขาตัวเองล้มนะอะไรที่ที่ยอมได้ถอยได้นะผมว่าถอยไปแล้วก็ เดินหน้าร่วมกันรับฟังปัญหา มากๆนะ
ค่ะ
แล้วก็เดินหน้าประเทศไทย
เดี๋ยวหน้าประเทศไทยนะเดี๋ยวเราก็คงต้องช่วยกันภาวนานะคะให้จัดตั้งรัฐบาลได้เร็วๆนะคะ
ครับ
อ่าวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะเป็นความคิดที่น่าสนใจจริงๆค่ะขอบพระคุณมากค่ะคุณธนิตค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ